สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีน ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคม 2564 ค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคมนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่มันกำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนทุกคนเนาะแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้มันมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะไม่มีส่วนลดให้ 20% ทั้งลดทั้งแพ็กเกจแบบพิมพ์ตอบและโทรไลน์เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปตรงคอมเมนต์นะคะ ที่ไม่ปักหมุดไว้บนสุดดูได้ หรือนะคะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดค่าครูได้นะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์มาด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนคุณคือชาวธาตุน้ำนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมีนลัคนามีน คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่7ดาบ ควีนถือไม้เท้าค่ะ ไพ่8เหรียญ และเป็นไพ่ คิงถือดาบนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ค่ะไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เหมือนกับคุณแอบปลูกต้นรัก บางคนมีการแอบดูแอบสืบแอบส่องนะคะ พยายามที่จะเข้าหาใครสักคนหนึ่งทำอย่างสม่ำเสมอค่ะนะคะ โดยที่เขาจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะ แต่ว่าคุณมั่นใจว่าคนคนนี้นะคะจะเป็นคนที่คุณชอบจริงๆอะนะคะ ถามว่า คือคุณพยายามที่จะไม่ทำให้คนรอบข้างรู้ด้วยเหมือนกับว่าคุณอยากจะให้เขารู้แต่คุณก็แอบใส่ใจแอบดูแอบสืบแอบส่องแอบเขาเรียกว่าอะไรแอบทำเพื่อเขา นะคะอยู่ในที่ลับๆนะคะไม่บอกใครนะคะพยายามที่จะเอาชนะใจเขาพยายามที่จะแบบทำให้เขาแบบหันกลับมามองเราโดยที่หากว่า ไม่คาดหวังอะโดยที่ไม่คาดหวังผลตอบแทนอะไรสักทางนั้นน่ะค่ะ นะคะเป็นความสัมพันธ์เป็นความรักที่น่ารักนะคะไมค์มองเนาะ แต่เหมือนกับว่าคนที่คุณแอบชอบนั้นน่ะค่ะอาจจะเป็นหัวหน้างานอาจจะเป็นคนที่ มีตำแหน่งที่สูงกว่าคุณนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่มีฐานะทางสังคมที่ดีกว่าคุณฐานะการงานฐานะทางการเงินนะคะที่ดีกว่าคุณเนาะคุณเลยจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากมายเลยนะคะที่จะเข้าหาคนคนนี้นะคะก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงวันที่ 1-15 สิงหาคม 2564 เป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบานะคะรบกวนเร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นเนาะหรือว่าอาจจะใช้หูฟังช่วยด้วยก็ได้นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะในช่วงวันที่ 1-15 สิงหาคมนะคะใบแรกค่ะได้เป็นไพ่4ดาบนะคะเป็นไพ่ Emperor ค่ะ เป็น3ดาบนะคะ และเป็น ไพ่คิงถือถ้วยค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำด้วยกันเองนะกรกฎมีนพิจิกค่ะธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะอาจจะเป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะเป็นคนมีสีมียศมีตำแหน่งนะคะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น หมายรู้สึกว่านะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมนี้นะคะคุณอาจจะ มีความ ผิดหวังเสียใจมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าคุณอาจจะ 1 คุณอาจจะโดนปฏิเสธมานะคะ 2 คุณอาจจะถูกเพิกเฉยนะคะ โดยการกระทำไม่ใช่คำพูดนะคะว่าเอ้ยเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคุณอาจจะแบบ ไปรู้ไปเห็นไปรับรู้นะคะหรือว่ามีคนบอกก็ได้นะนะคะมันจะมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณจำเป็นที่จะต้องหยุดสนใจหยุดนิ่งนะคะทำใจนะคะมีไพ่ของความเสียใจเกิดขึ้นนะคะเนาะเป็นไพ่ของความผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นนะคะแล้วถามว่าคุณเนี่ยตัดใจจากเขาได้ไหมยังไม่ได้ค่ะนะคะเพราะว่าคุณชอบเขามากๆเลยนะคะแล้วก็ เหมือนกับ ยิ่ง เหมือนกับยิ่งเขาบอกว่าเอ้ยแบบเขายิ่งคุณรู้ว่าเขาเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วแล้วเปิดเผยนะคะไม่ปิดบังคุณยิ่งชื่นชมเขาว่าเขาไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวนะคะคุณยิ่งชื่นชมเขาว่าเอ้ยเขากล้าที่จะบอกความจริงแล้วก็ไม่ให้ความหวังใครอะนะคะเนาะมันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ย เจ็บไหมเจ็บค่ะยังชอบอยู่ไหมยังชอบอยู่แต่ก็ต้องเลือกที่จะหยุดตัวเองหยุดหัวใจตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้ทำผิดศีลธรรมนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่1ดาบค่ะใบที่2นะคะได้เป็นไพ่9เหรียญนะคะ6เหรียญค่ะและเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะชาวราศีมีนลัคนามีนเอาคำอนาคตความรักของคุณนะคะ คุณก็เป็นคนโสดเหมือนเดิมละค่ะนะคะแต่ว่าอาจ กับคนคนนี้นะคะจะกลายมาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกันนะคะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือกันในยามลำบากนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ทางชู้สาวจะไม่มีแล้วนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้าหาคุณด้วยนะคะมีโอกาสที่แบบว่าคุณจะแบบ เจอคนที่ถูกใจแหละนะคะแต่ว่าไม่รู้สึกว่าคุณอาจจะยังไม่ได้โฟกัสในความรักเพราะว่าคุณก็เพิ่งผิดหวังมานะคะคุณจะโฟกัสในเรื่องงานความมั่นคงของตัวเองมากกว่านั่นเองนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะขอไพ่ให้คำแนะนำในเรื่องราวของความรักค่ะให้กับชาวราศีมีนลัคนามีน คำแนะนำนะคะใบแรกได้เป็นไพ่ Justice นะคะ7เหรียญค่ะไพ่คิงถือไม้เท้านะคะและเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนไพ่ทาโร่แนะนำว่านะคะ ถูกต้องแล้วที่คุณตัดสินใจเดินออกมาที่คุณตัดสินใจที่จะหยุดที่จะ รักเขาหยุดที่จะอยากที่จะแบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขานะคะถูกต้องแล้วที่คุณทำนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วการทำแบบนั้นคือมันผิดศีลธรรมแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือคุณจะอยู่ในสังคมได้ยากลำบากคุณจะเป็นฝ่ายรอเพราะว่าคุณเป็นคนที่มาทีหลังคุณจะกลายเป็นคนมาทีหลังแล้วคุณจะเป็นฝ่ายรอนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ มันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักที่คุณจะไปโฟกัสในเรื่องราวของความรักนะคะหันกลับมารักตัวเองแล้วก็โฟกัสในเรื่องงานนะคะความเจริญก้าวหน้าของคุณจะดีกว่านะคะอะไรที่มันเป็นไปได้ก็อย่าดันทุรังต่อไป นะคะก็ ไม่เป็นไรคนเราไม่จำเป็นต้องจบความสัมพันธ์โดยการที่จะเป็นแฟนกันตลอดไป นะคะเสมอไปเนาะเราก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่ดีแก่กันก็ได้นะคะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ขอให้เป็นคนที่ปรารถนาดีให้แก่กันเท่านั้นก็พอนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ